เหมือนหยิบพระธาตุกลางอากาศได้
ไม่ได้หลอกเพราะว่าตัวเองนั่งกรรมฐาน
อาจารย์ฟิลิปนักมายากลชื่อดังของเมืองไทยบอกว่าตัวเองเห็นคลิปนี้แล้วแล้วจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้วันนี้เนี่ยคุณฟิลิปเองเนี่ยนะฮะบอกกับทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีบอกเรื่องนี้ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรทั้งนั้น
ไม่มีอะไร นะครับดูในคลิปแล้วก็ ตัดตั้งแต่ตอนที่ว่าอ้าวอยู่อย่างนี้แล้วไปดูฟิลิปวิเคราะห์แล้วมันวิเศษตรงไหน หลักการก็ง่ายๆเลยก็คือใช้ความสามารถนิดหนึ่งในการ นะครับหนีบเอาไว้พูดง่ายๆว่าคุณต้องหนีบให้ได้หนีบไปได้เป็นวัตถุอะไรคุณต้องหนีบให้ได้ก่อนเนี่ยหนีบไปได้เนี่ย หนีบไปได้อย่างเงี้ยเนี่ยหนีบไปได้อย่างนี้ครับนะครับ นี่ก็มือว่างเปล่าใช่ไหมครับคว้าไปปั๊บ ก็โผล่นะครับทีนี้ในคลิปก็เริ่มแต่ตอนนี้เลย เอาดูนะเดี๋ยวจะคว้าปั๊บเนี่ย คว้าตรงไหนก็มาได้หมด
เหมือนหยิบพระธาตุกลางอากาศได้
ที่เห็นทั้งเสกพระธาตุทั้งไข่พญานาค ยืนยันกับเราว่าทำได้จริงไม่ได้หลอกเพราะว่าตัวเองนั่งกรรมฐาน
ดูนะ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 ปั๊บ ครับ คว้าพระธาตุมาโอ้โหอภินิหาร อภินิหารหรือลวงโลก